จนถึงวินาทีนี้นะคะสองขั้วการเมืองยังคงชิงไหวชิงพริบก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาวันพรุ่งนี้ค่ะล่าสุดทางพรรคเพื่อไทยนะคะทิ้งไพ่ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับทางพรรคประชาชนค่ะหากสภานั้นโหวตเลือกนายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 พร้อมกับยุบสภาหลังแถลงนโยบายทันทีค่ะโดยระบุว่าการเมืองถึงทางตันแล้วติดตามจากคุณยานีไหว้ครูรายงานสดจากรัฐสภาค่ะคุณยานีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคะนายสรวงศ์เทียนทองก็มั่นใจค่ะว่าไม่สายไปสำหรับข้อเสนอดังกล่าวค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็ระบุว่า หลังจากมี offer ใหม่นะคะจากพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนนั้นก็ถูกจับตาไปทันทีค่ะว่าหลังจากนี้จะเปลี่ยนท่าทีหรือว่าเปลี่ยนทิศทางในการโหวตนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้หรือไม่ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายในเกมการเมืองที่ยังไม่ท้ายสุดในช่วงเวลานี้ค่ะจนกว่าจะได้เลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 เสร็จสิ้นกระบวนการโดยไพ่ใบสุดท้ายของเพื่อไทยคือการยื่นข้อเสนอค่ะหากเลือกชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากแถลงนโยบายต่อรัฐสภาพรรคเพื่อไทยก็พร้อมยุบสภาทันทีค่ะมั่นใจว่าข้อเสนอนี้ไม่สายไปแม้ว่าพรรคประชาชนจะเรียกร้องมาแล้วหลายครั้งเพียงแต่ยืนยันมีความตั้งใจจริง 100% ค่ะนายสรวงศ์ยังอธิบายว่าข้อเสนอนี้ไม่ได้เสนอให้พรรคประชาชนกลับมาโหวตให้พรรคเพื่อไทยและไม่ได้เรียกร้องให้พรรคการเมืองใดมาสนับสนุนเพียงแต่ชี้ว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้โดยหวังว่าจะเป็นการรีเซ็ตทางการเมืองเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจว่าใครเหมาะจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งต่อไป
มันสายไปไหมครับเพราะว่าเขาลง MOU กันไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับคือถึงบอกว่าทุกอย่าง
ทบทวนได้
สามารถที่จะทบทวนได้นะครับแล้วผมมองว่า MOU อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาทำกันไปพวกผมก็มีหน้าที่ในการทำงานเหมือนกันนะครับถ้าจริงๆแล้ววันนั้นที่ไปคุยก็พร้อมที่ จะลงนามกับเขานะครับแต่ว่า ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพวกผมก็ต้องมีทางออกของพวกผมนะครับแล้วก็ยังยืนยันที่จะเป็นแบบนี้ครับ
หลังจากพรรคเพื่อไทยยื่นข้อเสนอใหม่ก็เป็นจังหวะที่มีรายงานว่าพรรคประชาชนนัดประชุมแกนนำพรรคเพื่อหารือถึงขั้นตอนการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ส่วนคนในพรรคหลายคนก็ออกมาโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียค่ะเช่นนางสาวภคมนหนุนอนันต์ที่ระบุว่าไม่มีการทบทวนตัดสินใจที่ลงนามไปแล้วหรือทีมโฆษกพรรคอย่างนายกรุณพลเทียนสุวรรณก็โพสต์แจ้งว่าไม่มีสสพรรคประชาชนสงสัยในการตัดสินใจโหวตให้นายอนุทินชาญวีรกูลหลังมีกระแสข่าวว่าพรรคประชาชนระส่ำขอผู้บริหารทบทวนใช้ฟรีโหวตค่ะก่อนหน้านั้นในช่วงเช้าค่ะหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงจี้ให้รักษาการนายกรัฐมนตรีชี้แจงความชัดเจนเกี่ยวกับการยื่นยุบสภาหลังมีข้อมูลว่ารัฐบาลเสนอความเห็นเพิ่มเติมต่อสำนักองคมนตรีและหากในวันพรุ่งนี้ยังไม่มีความชัดเจนพรรคประชาชนก็พร้อมเดินหน้าสู่กระบวนการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 เลือกนายอนุทินชาญวีรกูลไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็เป็นกระแสข่าวที่ได้ยินมานะครับว่าเตรียมการนำความเห็นประกอบเพิ่มเติมเสนอไปยังสำนักองคมนตรีนะครับก็เลยอยากจะได้ความชัดเจนในตอนนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยยุติแล้วใช่ไหมแล้วพร้อมที่จะเดินหน้าสู่กระบวนการในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วใช่หรือไม่ครับ
ตอนนี้มีการตั้งคำถามเรื่อง
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับผมยังยืนยันอย่างหนักแน่นอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามติของพรรคที่ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านนั้นเราไต่ตองและทบทวนมาอย่างดีแล้ว
ค่ะคุณพึ่งนภาคะหลังจากที่พรรคประชาชนประชุมในช่วงบ่ายเสร็จสิ้นก็มีรายงานนะคะว่ายืนยันเดินหน้าเดินตาม MOA ที่ได้ลงนามไว้กับพรรคประชาชนและก็พรรคภูมิใจไทยค่ะหลังจากนี้ค่ะ 24 ชั่วโมงก็จะเป็นเวลาโกลเด้นไทม์ทางการเมืองแต่ว่าจะเป็นของพรรคการเมืองไหนพรุ่งนี้ลุ้นกันค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ